ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
อีกหนึ่งซีรีส์ปังที่เพิ่งเปิดกล้องเร็วๆนี้
เป็นซีรีส์เทพเซียนฟอร์มยักษ์ ตำนานรักสองสวรรค์ภาค 3 Chasing the Moon ป่ายเย่ฟ่านซิง ของค่ายiQIYI ค่ะ นำแสดงโดยไป๋ลู่กับอ๋าวรุ่ยเผิง เป็นแนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีค่ะ บอกเล่าเรื่องราวความรักของสัจเทพเทียนชี กับเทพธิดาจันทราเย่หมีที่ลงไปเกิดอย่างโลกมนุษย์ โดยเย่หมีขณะเป็นมนุษย์มีชื่อว่าไปซั่ว เป็นบุตรีคนเล็กของแม่ทัพใหญ่ที่ปฏิญาณตนมุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นเซียน ต่อมานะคะ บุพเพอาละวาดก็ได้นำพาให้นางได้ช่วยชีวิตเทพปีศาจนามว่าฟานเย่หรือก็คืออีกร่างหนึ่งของเทียนฉีนั่นเอง แม้ทั้งสองจะจดจำกันไม่ได้ แต่ก็ถูกดึงดูดเข้าหากันอย่างประหลาดค่ะ และตกหลุมรักกันในที่สุด ท่ามกลางดราม่าขวากน้ำขวางทางรักนานาประการที่ถาโถมเข้ามา แต่ด้วยความรักอันแข็งแกร่งนะคะ ทั้งคู่ก็จับมือกันก้าวข้ามทุกสิ่ง และได้ครองรักกันในท้ายที่สุดค่ะ อันเนี้ยยายจับความมาจาก My Drama List นะคะ หวังว่าจะไม่แกล้งกันนะ ในภาคสวรรค์ก็จบเศร้าขนาดนั้น ได้เกิดใหม่ก็ควรจะต้อง happy happy แล้วอ่ะ ใครเห็นด้วยกับยาย ขอ1ไลค์หรือว่ามาเมนที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย